ลงก็คือท้อง
ท้องแล้วตอนนี้
<laughs> กี่เดือนแล้วคะกี่สัปดาห์คะ
<laughs> ตอนนี้สามเดือนกว่าแล้วค่ะ
อ่า
อันนี้ตั้งใจแบบว่ามาบอกช่วงนี้เลยป่ะครับพี่มิว
ใช่ก็ตั้งใจจะบอกช่วงนี้แหละเพราะว่าด้วยความที่แบบคือตอนแรกที่รู้ว่าอยากจะบอกทุกคนเลยค่ะอยากจะบอกแบบบอกเพื่อนบอกอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ๊ยยังไม่บอกดีกว่าแล้วก็แบบไปหาคุณหมอเพื่อความมั่นใจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บังเอิญว่าไปเจอเรื่องนั้นอีกเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเราก็คุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าแบบช่วงแบบสามเดือนแรกเป็นช่วงที่มันแบบ
ค่ะ
มันบอบบางมากมัน sensitive มากอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนแบบอยากเอาแบบอ่ะให้มั่นใจก่อนก็คุยกับพี่เซนว่าเอาให้มั่นใจแบบชัวร์ๆก่อนเลยเหอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตอนนั้นที่ที่เจอเหมือนกับว่าเหมือนไม่เจอถุงน้ำ
อืม
ไม่เจอตัวอ่อนไม่เจอตัวอ่อน
ใช่ไหมคะจริงๆแล้วมันมันยังไงคะคุณหมอ
คิดว่าน่าจะเป็นจากการที่ปกติแล้วประจำเดือนลงมาไม่ไม่ตรงอะค่ะเพราะฉะนั้นวันตกไข่อะเลยไม่ตรง
อืม ค่ะ
วันที่แบบคุณหมอนับเลยแบบคลาดเคลื่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนแบบยังไม่เจอ
ซึ่งความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงคะเหมือนเราจะน้องจะมาแล้วแต่แบบเฮ้ยมันไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันไม่เจอตัวอ่อน
คือวีคนั้นน่ะเป็นวีคที่แบบ คือตอนตรวจแล้วแบบ เครียดมากตรวจแล้วแบบคือพูดอะไรไม่ออกมันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับมิวกับพี่เซนนะคะคือตอนแรกคุณหมอก็แบบตรวจแล้วก็คุณหมอก็เงียบไปแล้วเราก็เหมือนเราก็หน้าเสียนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็แบบเหมือนมีแบบส่ายหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า ค่ะ
พอแบบมาคุยกันคุณหมอบอกยังไม่เจอ
อืม
เราก็เลยแบบ มันแปลว่าอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็
เออซึ่งตอนนั้นใจเสียใจเสีย
เสีย ตอนนั้นแบบมิวกับพี่เซนแบบจ่อยแล้วก็แบบจะถามหมอก็ถามไม่ถูกคือเหมือนแบบมันมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือช่วงนั้นคือต้องรออีกหนึ่งสัปดาห์ถึงต้องไปตรวจใหม่เลย
ใช่แล้วช่วงสัปดาห์นั้นน่ะเป็นช่วงสัปดาห์ที่แบบ
ที่รอ
เอ้ยยากคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
อันนั้นคือ คือช่วงนั้นกี่วีคฮะที่สัปดาห์แรกที่เรา
ช่วงช่วงแรกที่ไปตรวจเลยตอนนั้นนะคะคุณหมอเดาว่าน่าจะหกวีค
อื
เป็นที่แบบปกติเขาจะนับตามแบบวันประจำเดือนมาวันแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ ซึ่งตอนนั้นได้บอกครอบครัวไหมคะแบบในช่วงที่รออยู่อะค่ะ
วันนั้น อ๋อวันนั้นมีบอกแค่แม่มิวกับแม่พี่เซนเนี่ยค่ะคือบอกโอ้ยตอนนั้นแม่มิวเออแม่มิวรู้แล้วใช่แค่แม่มิวกับแม่พี่เซนเนี่ยค่ะ
ค่ะเออ
คือแบบบอกน้อยมากเลยเพราะมันเหมือนแบบมันยังแบบเอ๊ะใช่เปล่าใช่เปล่าอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยกล้าบอกใคร
แต่อีกวีคไปก็คืออ่าเห็นตัวอ่อนอะไร
พอไปตรวจอีก
เรียบร้อย
ใช่พออีกวีคหนึ่งไปก็เจอแล้วก็โล่งคือแต่ว่าระหว่างนั้นเราก็แบบ
ครั้ง
search ดูข้อมูลไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ค่ะ
เออแล้วก็สุดท้ายก็เจอก็โอ๊ย
ตอนนี้ก็
ความความรู้สึกเป็นจะเป็นคุณแม่อะค่ะมันฟูขนาดไหนครับมิว
โล่งมาก ก็จริงๆก็ยังเป็นความรู้สึกที่มันยังยังยังงงอยู่อะนะคะเพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปกับพี่เซนเนี่ยแหละค่ะ
อืมพี่เซนดูตื่นเต้นมากๆเหมือนกันเนาะ
<laughs> เซนก็ตื่นเต้นมากๆคือทั้งมิวทั้งพี่เซนเลยงง
ลุ้น
งงว่าแบบอุ้ยมาแล้วจริงเหรอมันมันเหมือนมันเร็วมากเลยค่ะ
เออ
คือเราเพิ่งปล่อย
ยัง
เออ
แบบ
เออเออเหมือนแซวว่าแบบ
เพิ่งปล่อยไปแบบเดือน
เหมือนเรา
ไม่นานนี้
เดียวอย่าง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เงี้ย ใช่ คือคือสุขภาพดีมากอะปล่อยไปแบบเดือนเดียวติดเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบเรายังงงงเรายังไม่ได้แบบตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็ก็เป็นเรื่องใช่ก็เป็นเรื่องที่แบบน่ายินดีมากๆเลย คือทางทางบ้านคุณเซนนะคะ คุณแม่เขาก็แบบโอ้ยดีใจมากเพราะเขาแบบอยากให้มีมาแล้ว
ค่ะ
มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ขยันบำรุงกันยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็คุณแม่สั่งเครื่องวัดหัวใจ เอ้ยเขาเรียกนะ เครื่องฟังหัวใจใช่ไหม
อ่าเหมือนวัดวัดไว้ตรวจเองตลอดบำรุง
<laughs> สั่งมาแล้ว ใช่
โดบยังไงฮะเห็นตุ๋นเป็นเป็นถ้วยเป็นถ้วยเรียงเป็นตับเลย
ตัวเองดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็คุณแม่คุณเซนค่ะเขาก็เหมือนแบบไปซื้อพวกกระเพาะปลาสดใช่ไหมคะไปตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยมาให้ทานอยู่เรื่อยๆเขาบอกว่าเหมือนแบบต้องดูแลตั้งแต่แบบอยู่ในท้องเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ค่ะ
เรากินแล้วเราโอเคเป็นยังไงบ้างมิว
ก็โอเคนะก็อร่อยดีมันก็รสชาติเหมือนแบบเหมือนกระเพาะปลาอะไรอย่างเงี้ยปกติค่ะก็อร่อยดีเป็นเหมือนกระเพาะปลาน้ำแดงอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อ๋ออ๋อแล้วจริงๆตอนนี้ต้องเหมือนแบบต้องดูแลตัวเองมากแบบตัวมิวเองอะค่ะเหมือนมีแพ้มีอะไรอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ เป็นคนโชคดีมากเลยไม่แพ้เลยค่ะคือชีวิตปกติเลยมีมีแค่เรื่องแบบเหมือนง่วงนอน
อ่าอันนั้น
แล้วก็ปัสสาวะบ่อย
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองนอกนั้นก็นอกนั้นก็แบบเหมือนเดิมเลยค่ะความอยากทานเปรี้ยวอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าปกติเป็นคนชอบทานเปรี้ยวอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อ
มันก็เลยแบบไม่ไม่ได้รู้ว่ามันใช่
ไม่รู้ว่า
เราคุณเต็งเขาดูแลดีกว่าปกติไหมช่วงนี้
โอ้ยก็เขาดูแลดีอยู่แล้วนะแต่ช่วงนี้เขาก็แบบดูแลดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแทบไม่ต้องทำอะไรมาก
มีสั่งสั่งห้าม
มี
แทบไม่ต้อง
อะไรไหมคะ
เออมีแบบในละครไหมแบบนั่งเช็ดเท้าให้นวดเท้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่ว่าอย่างแบบสมมติว่าเอ่อผมมุสระผมมาอะไรอย่างเงี้ยไดร์ผมอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเขานั่งดูทีวีอยู่ได้ยินเสียงเราไดร์ผมเปิดเครื่องไดร์ผม
ด้วย
ก็จะมาไดร์ให้อะไรแบบเนี้ยค่ะก็แต่เขาก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะ
เออ เออ
แล้วเขาสั่งห้าม
อะไรไหมคะ
ให้เบางานไหมพักผ่อน
ต้องลดอะไรไหมยังไง
ก็เขาก็แบบคอยย้ำแหละค่ะว่าให้ระวังคือคือด้วยความที่มาเร็วมากแล้วเรายังมีงานค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นห่วงบางทีแบบบางงานเขาก็แบบเป็นห่วงว่าเราจะต้องมีทำแบบอะออกแรงอะไรเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นห่วงแค่นั้นแหละ
ออกแรงเยอะไหม
แต่ว่า
แล้วอย่างละครนะคะ
พีอาร์อะไรว่ายังไง
จริงๆมี
อย่างละครก็เหลือแค่สามคิวเองค่ะ
อ่า
ก็ก็อีกไม่นานก็จะปิดแล้วก็พอดีลงตัวค่ะ
เออ
ค่ะชาวแก๊งว่าไงบ้างคะชาวแก๊ง
ชาวแกง
<laughs> ชาวแกงก็
เพื่อนๆ ตื่นเต้นเหนือขนาดไหน
ชาวแกงก็แบบประมาณว่า อืมแล้วก็ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเรามีไปทานข้าวกับเขาบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็แบบมีทานไวน์กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบไม่ทานเขาก็ถามทำไมไม่ทานหนูก็อ๋อไปบนมา
อ่า
<laughs> มั่วไปเรื่อยอะนะแล้วก็มั่วไปเออบนบนมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนั้นคือยังไม่กล้าบอก
ก็คือถือเคส
ใช่ก็ไม่กล้าบอกยังไม่อยากบอกคืออยากให้แบบอ่ะรอครบให้มันชัวร์ก่อนแบบชัวร์แน่ๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเราตั้งใจจะถือเคสอยู่แล้วหรือว่าไงผู้ใหญ่เขาเตือนหรือเขา
เอ่ม จริงๆไม่ได้แบบตั้งใจถือเคล็ดขนาดนั้นค่ะแต่ว่าด้วยด้วยด้วยที่คุณหมอบอกว่าแบบช่วงสามเดือนแรกเป็นช่วงที่แบบ sensitive มากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้ผ่านสามเดือนนั้นไปก่อน อืมแล้วก็แบบเอาให้ตรวจให้มันมั่นใจว่าแบบอ่ะ
มีใครเข้ามาให้
ปลอดภัยแน่ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มมีใครเข้ามาคำปรึกษาบ้างไหมครับแชร์ประสบการณ์หรือว่าคุณแม่เพิ่งเริ่มตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างนะคะอย่างแบบว่า เออก็จะมีเพื่อนมาแบบมาคอยถามว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะฝากท้องกับคุณหมออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะช่วยแนะนำให้อะไรแบบเนี้ย
เพื่อนๆมีแซวไหมว่าเปิดปุ๊บติดปั๊บเลย
ก็มีคือส่วนใหญ่พวกถ้าเพื่อนๆใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่าและว่าและอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้บอกใครเลยคือเพื่อนนี่แทบจะรู้พร้อมกันกับแบบทุกคนเลยอะค่ะ
อย่างมี
บางทีแบบเพื่อนยังแบบตกใจดูคลิปแล้วก็ตกใจว่าเฮ้ยสรุปว่ายังไงเนี่ยท้องหรือไม่ท้องเนี่ย
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบเขาก็ไม่รู้ก่อน
ตอนนี้พอเห็นแบบท้องตัวเองเริ่ม
บอก
ป่องออกมาแล้ว
ก็เริ่มแล้วนะเนี่ยนี่ก็แบบแอบปลดซิปนิดนึงเนี่ย
กลัวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบอาจจะน้ำหนักเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรากังวลไหมคะหรือว่าจริงๆก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลย
อืม ก็ก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาตินะคะ
อืม
เออ
จริงๆคุณหมอบอกว่ามิวอ่ะจะต้องน้ำหนักขึ้นได้แล้ว
อ่า
ตอนเนี้ยตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยค่ะแต่เขาบอกว่าต้องขึ้นแล้วหลังจากนี้ต้องขึ้นแบบเดือนละแบบโลครึ่งสองโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือควรต้องขึ้นแล้ว
ทานได้ปกติใช่ไหมคะ
ทานได้ปกติเลยค่ะ
ลูกชายไหมคะ
มีอยากได้เพศไหนไหมคะน้องเป็นผู้ชายผู้หญิงเออในใจ
เออ
จริง
ทราบทราบหรือยังคะ
ได้หมดเลยค่ะหญิงและชายได้หมดเลยปล่อยไปตามแบบธรรมชาติเลยคนนี้คือธรรมชาติให้มาเลยจริงๆ
มีไม่แฝดนะมีแฝดไหม
<laughs> ไม่แปลก
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทราบยังไม่ทราบ
ก็ยิ่งแฝด
จริงๆ ตอนนี้แอบทราบเพศ
ทราบเหรอ
แล้วด้วย แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่านี้ทราบจากการตรวจ
โสด
เลือดตรวจจากโครโมโซมค่ะ ก็พอทราบแล้วอุ้ยแต่รู้นะเนี่ย
ยังแต่ยัง
พี่
ยังไม่บอกเนาะ
ยังไม่บอกแล้วกัน เดี๋ยวรอชัวร์ๆก่อน
ต้องมีเริ่มไหมคะต้องมีเริ่มไหม
อะไรนะคะ
เริ่มเพื่อจะบอกเพศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเลิกบอกเพศเหรอคะคงไม่มีเลิกหรอก <laughs> เอาแค่วันไหนที่แบบอ่ะเรารู้ชัวร์ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะชัวร์ชัวร์
ในเพศที่ตรงใจไหมคะตรงใจตัวเองไหมรู้
อย่างที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้แบบคาดหวังว่าคนแรกจะเพศอะไรอะค่ะอืม
อันนี้ต้องทำงานไปถึงเดือน
คนแรกคือแบบเพศอะไรก็ได้เลย
ทำงานไปถึงเดือนไหนคะ
แล้วถึงจะหยุดแบบเต็มตัวเลย
นี่แหละเดี๋ยวก็จะหยุดละนี่จริงๆหลังจากนี้ก็จะเหลือแค่ถ่ายละครอีกประมาณสามคิวแล้วก็แล้วก็ปิดจ็อบแล้วค่ะ
อ๋ออย่างนั้นก็หยุดเลย
<laughs> ก็หยุดละค่ะ
อย่างตอนรู้ว่าท้องร้องไห้เลยไหมคะตอนนั้น
ไม่ร้องอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันงงมากกว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือคือที่บ้านก็จะมีเครื่องตรวจเอที่ตรวจปัสสาวะใช่ไหมคะใช่คุณเซนก็ซื้อมาเป็นสต็อกไว้เต็มเลย
เออเออ
แล้ว แล้ววันนั้นก็กลับมาก่อนจะนอนจะนอนอยู่แล้วคุณเซนก็บอกว่ามิวมิวตรวจหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าตรวจหน่อยดีกว่ามันก็อ่ะอ่ะตรวจก็ได้แล้วก็ใจก็คือไม่ได้คิดเลยก็คือตรวจไปอย่างนั้นนะคะคือเขาบอกให้ตรวจอ่ะก็ตรวจก็ได้
อยู่ๆก็ตรวจ
แล้วก็อ้าว
ปรากฏว่าเอา
<laughs> ยังไงอ่ะคือตอนแรกขึ้นมาขีดหนึ่งก่อนชัดๆเลยขีดหนึ่งแล้วก็โอเคก็ก็ก็คิดว่าน่าจะขีดหนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วปรากฏพอแบบทิ้งไว้แป๊บหนึ่งมันเริ่มขึ้นอีกอันหนึ่งจางๆ
แต่ก็ยังจาง
แล้วแบบพี่นี่มันอีกขีดหนึ่งปะเนี่ยหรือมันไม่ใช่เพราะมันจางมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ย search Google แล้วก็ลองเอาอีกอันนึงมาตรวจก็ขึ้นอีกอันนึงจางๆเหมือนกันเพราะเราจำได้ว่าก่อนหน้านี้เคยเมื่อประมาณแบบไม่กี่วันที่แล้วอะค่ะเคยตรวจแบบ ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นไม่เห็นขีดอีกขีดหนึ่งเลยเห็นแบบแค่ขีดเดียวแบบชัด
แต่ก็คือไม่ได้มีสัญญาณแบบไม่ประจำเดือนไม่มามีอาการนู่นนี่นั่นไม่มีก่อนเลยอย่างเงี้ย
ๆยังเลยอ่ะยังเลยคือ
ก็คือแค่สุ่มลองตรวจแค่นั้นเลย
ยังไม่ทันได้ตั้งตัว
คือด้วยความที่เป็นคนประจำเดือนมาไม่ปกติอยู่แล้วค่ะ
อืม
จริงๆอ่ะตอนนั้นก็เป็นควรเป็นช่วงที่ประจำเดือนควรจะมาแล้วแต่ว่าเราอ่ะมาไม่ปกติอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรเลยแบบไม่ได้เอะใจเลยก็แค่คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงมาแหละอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ มีอีกนิดนึงเรื่องแบบอ่าคราวก่อนที่เรื่องผลิตภัณฑ์กับแต้วอะค่ะมันก็มีเหมือนมีดราม่าว่าแบบ
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างอ่ะอย่างแต้วก็ออกกำลังกายแต่ก็มามา present ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเราพอเห็นข่าว
อืม อืม ก็เห็นบ้างค่ะเห็นบ้างค่ะแต่จริงๆอันนี้เป็นเป็นเหมือน concept แรกที่เราคิดไว้อยู่แล้วว่าเรามีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันคือพี่แต้มเป็นคนออกกำลังกายหนักๆอยู่แล้วคือทุกคนก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาออกกำลังกายก็จริงแต่เขาก็เขาก็จะมีเรื่องที่เขาแบบ concern คือการออกกำลังกายบางทีมันเหมือนมันจะมีบางส่วนที่มันไม่ลดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนแบบ อยากจะได้อะไรบางอย่างที่มาช่วยตรงเนี้ยให้มันให้มัน burn ออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่องการโฆษณาที่คนบอกว่าแบบมันเป็นค่าอาจจะเป็นการตั้งค่านิยมที่ผิดในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อืม ค่ะ
ผู้หญิงต้องเอวบางนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมา
อ๋อ จริงไหมว่ามันเหมือนกับเราอาจจะสื่อสารสื่อสารผิดไปนิดนึงจริงๆเราอะอยากตั้งใจให้มันเหมือนเป็นแบบ คือเราก็เป็นตัวเราแบบนี้แหละแต่เป็นเราในเวอร์ชั่นที่แบบ ที่มันที่มัน เข้ารูปที่มันแบบเออที่มันไม่ได้มีส่วนเกินอะไรมาให้แบบขวางหูขวางตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พอเป็น มีคนมองด้านลบมาอย่างนี้มันมีผลกระทบกับเราทั้งคู่ยังไงไหมคะ
ก็เราก็พยายามจะสื่อสารออกมาให้มันให้มันเป็นใน way ที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วตัวแต้วเขาซีเรียสไหมเขาเครียดกับเรื่องนี้ไหม
ก็เราก็คุยกันนะคะก็อยากจะให้มันให้มันสื่อสารให้มันชัดเจนมากกว่านี้อะไรเงี้ยอันนั้นมันอาจจะแบบผิดพลาดเรื่องแบบการการสื่อสารออกมาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะสื่อสารหาวิธีสื่อสารใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
มิวกลัวกับผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับผลิตภัณฑ์ไหม
ก็จริงๆเราก็เราก็พร้อมที่จะแบบ ปรับทิศทางให้มันให้มันเป็นในเวที่แบบถูกต้องอะไรอย่างงี้นะคะคือผลิตภัณฑ์นะคะมันมันมันเรารู้อยู่แล้วมันเป็นยังไง
อืม
แต่เราแค่แบบอาจจะหาทางสื่อสารยังไม่ถูกอะไรแบบเนี้ยอืม
โอเค
ขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนั้นที่ที่ตรวจประมาณมกรากลางๆอันนี้ก็สามเดือนกว่า เดี๋ยวก็มีนะ